สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูกกมธ.พัฒนาสังคม มอบเข็มเชิดชูเกียรติ Thailand Youth Award แก่เด็กและเยาวชนต้นกล้าคนดีของสังคม ณ บริเวณหน้าห้องประชุมวุฒิสภาชั้นสองอาคารรัฐสภาฝั่งวุฒิสภา คณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคมและกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุคนพิการและผู้ด้อยโอกาสวุฒิสภา จัดพิธีมอบเข็มเชิดชูเกียรติเกียรติบัตรและเสื้อเกียรติยศ Thailand Youth Award ภายใต้โครงการเด็กและเยาวชนต้นกล้าคนดีของสังคม มีนายวัลลภ ตังคณานุรักษ์ประธานคณะกรรมาธิการเป็นประธานในพิธี และพลเอกภาชยนต์ ค้าทันเจริญโฆษกคณะกรรมาธิการกล่าวรายงาน โอกาสนี้พลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งร่วมเป็นเกียรติในการมอบเข็มเชิดชูเกียรติเกียรติบัตรและเสื้อแห่งเกียรติยศในครั้งนี้ด้วยนายวัลลภ ตังคณานุรักษ์ประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคมกล่าวว่าโครงการเด็กและเยาวชนต้นกล้าคนดีของสังคมได้สรรหาเด็กและเยาวชนที่มีคุณธรรมมีจิตสาธารณะและทำคุณประโยชน์ต่อชุมชนสังคมและประเทศชาติจากทั่วประเทศเพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติสร้างขวัญและกำลังใจและเป็นตัวอย่างที่ดีแก่สาธารณชนและเพื่อขยายผลต้นแบบไปยังครอบครัวชุมชนประชาชนหน่วยงานและทุกภาคส่วนของสังคมให้ร่วมตระหนักในการทำความดีสืบไปทั้งนี้ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่รับเข็มเชิดชูเกียรติเกียรติบัตรและเสื้อเกียรติยศ Thailand Youth Award ทั้งหกคนและขอเป็นกำลังใจในการทำคุณความดีต่อไปพลเอกภาชยนต์ ค้าทันเจริญโฆษกคณะกรรมาธิการกล่าวว่าคณะกรรมาธิการเล็งเห็นความสำคัญของการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนมีคุณธรรมและถือเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติต่อไปในอนาคตและพลังของสังคมและประเทศชาติมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการดำเนินชีวิตโดยยึดหลักคุณธรรมความดีเสียสละเพื่อส่วนรวมตลอดจนทำคุณประโยชน์ให้แก่สังคมและประเทศชาติทั้งนี้คณะกรรมาธิการได้มอบเข็มเชิดชูเกียรติเกียรติบัตรและเสื้อเกียรติยศ Thailand Youth Award ให้แก่เด็กและเยาวชนดังนี้ หนึ่ง นางสาวอัญมณีกระจ่างช่วยประติมากรอายุน้อยที่สุดในโลกผู้สร้างสรรค์งานประติมากรรมพระบรมรูปองค์รัชกาลที่เก้า สอง เด็กชายเอกภูมิศิริศักดิ์ไพศาลและเด็กชายทัชยะศิริศักดิ์ไพศาลสองพี่น้องอัจฉริยะผู้สร้างศิลปะพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้าจากของเล่นรูบิก สาม นายสุรบดินทร์ ผกาหอมเยาวชนดีเด่นแห่งชาติด้านการพัฒนาสังคมและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเด็กและเยาวชน สี่ เด็กหญิงเคศิยาชุมพวงและเด็กชายวัจนะชุมพวงสองพี่น้องศิลป์รุ่นจิ๋วผู้สรรสร้างศิลปะภาพวาดแนวนามธรรม Abstract Art จนสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติด้วยการมีแบรนด์เสื้อผ้าระดับโลก
สักครู่นะคะ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน